ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าใบน้ามูมูนะครับ ก็มาต่อเนื่องกันเลยครับในศึก เดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับ ก็ในวันที่ เสาร์ที่ สิบหก สิงหาคม หกแปด ครับ เวลาตอนนี้ก็ หกโมงกับ สี่สิบสี่ นาทีนะครับ ก็คลิปนี้นะครับจะต่อเนื่องอีก เจ็ด คู่ที่เหลือนะครับ สาม คู่เนี่ยลงทำการแข่งขันไปแล้วนะครับ แล้วก็ คู่ที่ผมให้ทัศนะในกลุ่มรายสมาชิกคือคู่ระหว่างดาร์บี้กับโคเวนทรีนะครับ โอ้ก็ดาร์บี้โดนไวมากนะครับ แต่ตอนนี้เสมอแล้วครับ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับ ปอร์ตสมัธตอนนี้ตามหลังนอริชศูนย์ประตูต่อสองแล้วนะครับ ในขณะที่เล็กซ์แฮมยังเสมออยู่ ศูนย์ศูนย์ นะครับ โอ้ย ดีนะที่เราตีเสมอได้เร็วนะครับ ทีนี้เรามาว่าอีก เจ็ด คู่ที่เหลือนะครับ ในรอบ สามทุ่มเตะพร้อมกันหมดทั้ง เจ็ด คู่นะครับ คู่แรกเป็นกุหลาบเพลิงแบ็กเบิร์นโรเวอร์ครับ จะเปิดอีวูดพาร์ครับการมาเยือนของเบอร์มิงแฮมซิตี้นะครับ เอ่อราคาวันนี้เขาให้ทีมเยือนเบอร์มิงแฮมนะ บุกมาต่อนะครับ เพราะว่า เอ่อ <coughs> ดูเหมือนว่า เบอร์มิงแฮมมันฟอร์มสดนะครับ เบอร์มิงแฮมมันฟอร์มสด ทีนี้ณตารางปัจจุบันนะครับ ณตารางปัจจุบันเนี่ย เบอร์มิงแฮม เอ่อ เดี๋ยวผมดูก่อน นัดแรกเสมอ หนึ่งหนึ่ง อ่า นัดแรกเสมอมา หนึ่งหนึ่ง นะครับ มาเล่นในบ้านเสมอกับม้าขาวอิปสวิชทาวน์ หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะ รู้สึกว่าจะโดนอิปสวิชไล่ตีเสมอในช่วงต่อเวลา หลายนาทีแล้วนะครับ คู่นี้ผมให้ทัศนะซะด้วย เออ หลุดลอยไปเฉยๆนะครับ ส่วน ทางฝั่งของแบ็กเบิร์นนะครับ แบ็กเบิร์นในนัดแรกเนี่ยต้องบอกว่าพวกเขาแพ้มานะครับ แบ็กเบิร์นนัดแรกเนี่ยบุกไปแพ้ให้กับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะครับ ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับ เพราะงั้นเนี่ย วันนี้แบ็กเบิร์นได้กลับมาเป็นเจ้าบ้านก็แน่นอนครับ อีวูดพาร์คเนี่ยยังไงก็ขึ้นชื่อเรื่องความน่ากลัวอยู่แล้ว แล้วก็เจ้าบ้านแบ็กเบิร์นเนี่ยแพ้มาด้วยครับ วันนี้ยังไงก็ต้องเอาใช่ไหม แล้วก็ดูแล้วราคาเหมือนจะแปลกว่าให้เบอร์มิงแฮมบุกมาต่อ อืม ผมดูมันนะ เปอร์เซ็นต์ตอนนี้เขาก็ไหลลองแน่ๆอยู่แล้วครับ เขาลองแบ็กเบิร์นมาที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ที่เบอร์มิงแฮม สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าถ้าเรามองกันที่ราคาราคา handicap ที่ให้เบอร์มิงแฮมบุกมาต่อปอนี่ก็ต้องบอกว่าแปลกแล้วนะครับ ในขณะที่ fixed odds เอ่อ fixed odds เขายัง เบอร์มิงแฮมมันยังดูดีอะนะครับนะแต่ว่า เขาอ่านว่าน่าจะออกเสมอนะครับ เพราะ rate หน้าเสมอเนี่ยมันมันค่อนข้างต่ำกว่าปกติครับ ส่วนถ้าเทียบกันฟอร์มระหว่างแบ็กเบิร์นกับเบอร์มิงแฮมเนี่ยดูตาม fixed odds เนี่ยก็ดูเหมือนว่าแบ็กเบิร์นมันมันดูจะเป็นรองพอสมควรนะครับ พอสมควร ทีนี้ ถ้าไปดูสถิติการเจอกันนะครับ สถิติการเจอกันเนี่ย เอาที่ อีวูดพาร์ค อย่างเดียวเลยนะ แล้วก็ขอเป็น พรีเมียร์อย่างเดียวนะครับ พรีเมียร์อย่างเดียวต้องบอกว่า <coughs> เจ็ด เกมนะครับ ที่แบล็กเบิร์นเปิด อีวูดพาร์ครับเบอร์มิงแฮมยังไม่เคยแพ้เลยครับ เอาชนะได้ สาม แล้วก็เสมอ สี่ นะครับ โอ้โห ค่อนข้าง เด็ดขาดนะ เออ ค่อนข้างเด็ดขาดนะครับ อืม อันนี้ในพรีเมียร์เหรอ อ๋อ ผม ผมดูผิดไป ผมต้องเอา เอาในลีกแชมเปี้ยนชิพนะครับ ในลีก โอ้โห ในลีกแชมเปี้ยนชิพนี่ยิ่งสถิติยิ่ง ยิ่งน่ากลัวกว่าอีกนะครับ สิบเอ็ด เกมในบ้านในลีกแชมเปี้ยนชิพเนี่ย แบล็กเบิร์นนะครับ เอาชนะ หก เสมอ สี่ และแพ้เกมเดียวนะครับ ที่สำคัญ สี่ ฤดูกาลล่าสุดเนี่ยนะครับ สี่ ครั้งล่าสุดเนี่ย แบล็กเบิร์นเนี่ยไล่ถล่มเบอร์มิงแฮมแบบกูไม่กลับเลยครับ ชนะมา สี่ เกมติดแล้วนะครับ ชนะ ห้าสอง ชนะ สี่ศูนย์ ชนะ สองหนึ่ง ชนะ สี่สอง นะครับ แล้วก็แบล็กเบิร์นเนี่ย ทั้ง สิบเอ็ด นัดเป็นฝ่ายต่อครับ แต่วันนี้ครับ ราคาของเบอร์มิงแฮมเนี่ย ต้องบอกว่าแปลกนะครับ ต้องบอกว่าแปลกนะ แต่แปลกอ่ะจะมาไหมนะครับ เพราะว่า สถิติการเจอกันก็เป็นรองนะครับ แล้วก็ เบอร์มิงแฮมก็ไม่ได้ดีครับ นัดแรกก็เสมอมา แล้ววันนี้มาเล่นนอกบ้านนะ มาเยือน เอ๊ะ ราคามันดูทำแม่งมากเลยนะครับ อืม แต่ดูจากสถิติเนี่ย เหมือนแบล็กเบิร์นมันจะง่ายไหมนะครับ เหมือนมันจะง่ายเกินไปหรือเปล่านะครับ แต่ว่า เอ่อ ผมยังไปแบล็กเบิร์นแล้วกันนะ ถึงแม้ว่าราคามันจะแปลกอะ แต่ผมว่าไม่ ไม่มา เบอร์มิงแฮมไม่น่ามา <laughs> ขอไปแบล็กเบิร์นนะอ่ะ เออ ดูว่าราคาแปลกเนี่ย แปลกมากอย่างเงี้ย มัน มันจะมาไหม แต่ว่าผม ผม ผมไม่เชื่อ ผมเชื่อแบล็กเบิร์นดีกว่านะ เอ คอมผมมีปัญหาแล้วเนี่ย พอมันเริ่ม หลายปีแล้วมันก็น็อกอะนะ อ่ะ อยู่แบล็กเบิร์นนะครับ ลองที่ครึ่ง เจ็ดหนึ่ง ไปเลยครับ ซื้อหน้าเสมอนะครับ อ่า หรือท่านไหน เลือกไม่ได้ก็ต้องอยู่ที่ปอลบสิบได้เก้าหกนะครับ นะ คู่แรกผ่านไปนะครับ มา แบล็กเบิร์นมันจะไม่เอาเชียวหรือนะครับ คู่ที่สองนะครับ บริสตอลซิตี้จะเปิดบ้านรับดาบอัศวิน ชาลตันแอตแลนติกนะครับ คู่นี้เขาให้บริสตอลเป็นต่อค่อนข้างเยอะนะครับ ยืนที่ราคาครึ่งลูกเลยนะครับ เปิดมาครึ่งลูกขาวตอนนี้ครึ่งลูกลบสิบนะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่บริสตอลเนี่ยหกสิบสอง อยู่ชาลตันสามสิบแปดนะครับ ในเรื่องของ fixed odds โอ้โห สบายเลยนะครับ fixed odds เนี่ยดูเหมือนว่า <coughs> ชาลตันเนี่ยจะสู้ไม่ได้เลยนะ อืม การจ่ายเนี่ย ค่อนข้างสวยครับบริสตอลเนี่ยจ่ายค่อนข้างสวยเลยนะครับ ทีนี้ ถ้าไปดูผลงานนะครับถ้าไปดูผลงานเนี่ย ผ่านนัดแรกไปแล้วนะครับบริสตอลซิตี้คือจ่าฝูงนะครับ นัดแรกเนี่ยพวกเขาสามารถบุกไปถล่มทีมชั้นนำอย่างดาบคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดคาบาบอนเลนสี่ประตูต่อหนึ่งครับในนัดเปิดฤดูกาลไม่ธรรมดาแน่ครับ ในขณะที่ ชาลตันนะครับชาลตันนัดแรกพวกเขาก็ชนะนะครับเปิดบ้านเฉือนเอาชนะแตนอารวาสวัตฟอร์ดมาหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ดีกรีพอๆกันแต่ดูบริสตอลมันแข็งกว่า แล้ววันนี้บริสตอลได้เป็นเจ้าบ้านด้วยนะครับบริสตอลได้เป็นเจ้าบ้านด้วย อืม ถ้าไปดูผลงานฤดูกาลที่แล้วล่ะว่า ทางฝั่งของ ชาลตันมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนนะ ชาลตันในนัดเกมเยือนเนี่ยเป็นยังไงนะครับ เกมเยือนชาลตันก็ก็ไม่อ่อนนะ ยี่สิบสามเกมชนะสิบเสมอสี่แล้วก็แพ้เก้านะครับ ในขณะที่ถ้าเราดูผลงานในบ้านของบริสตอลนะครับ ผมยังไม่เห็นบริสตอลนะเห็นบริสตอลโลเวอร์ อ๋ออันนี้ผมดูลีกวันเหรอ อืม ดูบริสตอลกันนะ บริสตอลบริสตอลบริสตอล โอ้โหบริสตอลเล่นในบ้าน มาเป็นอันดับสี่เลยนะครับยี่สิบสามเกมชนะสิบสามเสมอเจ็ดแล้วก็แพ้แค่สามเกมนะครับ แพ้ยากมากนะครับ ส่วนไอชาตันเมื่อกี้มันอยู่ลีกวันนะครับอยู่ลีกวันนะเออผมลืมบอกไปนะอยู่ลีกวันนะ <coughs> เพราะงั้นนัดนี้จะมาซ่าจะมาเก๋าผมว่าโอกาสน้อยอืมผมยังให้น้ำหนักไปที่บริสตอลซิตี้นะครับอ่ายังให้น้ำหนักไปที่บริสตอลซิตี้ว่า ด้วยฟอร์มขนาดนี้นะครับยังไม่น่าตกม้าตายง่ายๆครับเพราะว่าได้กลับมาเล่นต่อหน้าแฟนบอลในขณะที่ฟอร์มกำลังพุ่งเนี่ย แล้วก็มีน้องใหม่ อย่างชาลตันมาเยือนเนี่ย ถึงแม้หลายท่านอาจจะมองว่าเฮ้ยน้ำมันต่อน้อยไปไหมขอแค่ชนะแต่ผมว่าบริสตอลครับ <coughs> ขอต่อบริสตอลไปที่ครึ่งลูกเก้าสิบสองนะครับแหมพออัดคลิปทีไรเนี่ย I love you ทุกทีครับยังไงก็ต้องขออภัยด้วยครับช่วงนี้ ฝนตกนี่ขณะอัดเนี่ยก็ฝนตกครับตกมาต่อเนื่อง สองสาม วันแล้วนะครับ <coughs> ไหนขอแวบไปดูสกอร์หน่อย <laughs> โอ้ย เวสต์บรอมวิชอัลเบียนขึ้นนำเล็กแฮมไปแล้วครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ นอริชยังคงนำปอร์ตสมัธอยู่ สองศูนย์ แล้วก็ดาร์บี้ยังเสมอกับโคเวนทรีอยู่ หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ <coughs> พรีเมียร์เตะแล้วใช่ไหมอ่ะบางท่านบอกว่านะพรีเมียร์เตะแล้วขอดูผลพรีเมียร์หน่อยระหว่าง ไอ้นี่ไปอ้าววิลล่ายังเสมอนิวคาสเซิลอยู่ ศูนย์ศูนย์ นะครับนาทียี่สิบสี่แล้วนะครับ เรากลับมาเรื่องของเรากันต่อ คู่ถัดไปนะครับเป็น มิลวอลจะเปิดบ้านเจอกับสิงห์แดงมิดเดิลสเบอร์นะครับ เขาให้เจ้าบ้านมิลวอลเป็นต่อที่หน้าปอนะครับโห ปอลบสิบตอนนี้กำลังจะเป็นปอลบห้าแล้วนะครับ เรทก็ยังอยู่ใน ส่วนที่ มิดเดิลสเบอร์เป็นรองพอสมควรนะครับแต่เขาก็ยัง ยังอ่านหน้าเสมออยู่ว่ามิดเดิลสามารถบุกมาเก็บเสมอได้นะครับ เปอร์เซ็นต์ตอนนี้มิดมิลวอลเนี่ยสี่สิบสามนะครับมิดเดิลสเบอร์ห้าสิบเจ็ดนะครับ ถ้าจะไปดูผลงานนะครับในนัดแรกนะครับ มิลวอลนี่ ทำผลงานได้ดีนะมิลวอลเนี่ยนะนัดแรกชนะนะครับนัดแรกเนี่ยพวกเขาบุกไปเอาชนะ นอริชถึงแคลนโรดเลยครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับ ในขณะที่สิงห์แดงมิดเดิลสเบอร์ก็ชนะเช่นเดียวกันนะครับเปิดบ้านเอาชนะหงขาวสวอนซีมาหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ก็ฟอร์มถามว่าตอนนี้ก็สูสีกันนะครับสูสีกันนะครับ ถ้าไปดูการเจอกันนะครับถ้าไปดูการเจอกันเนี่ย ในลีกแชมเปี้ยนชิพเนาะ เจอกันทั้งหมดสิบสามเกมนะครับ มิลวอลเอาชนะไปได้ห้าเสมอสองและแพ้หกนะครับเออ ก็ สูสีอ่ะบอลมันสูสีอ่ะนะครับอืมมิลวอลก็ก็ พอตัวมิดเดิลก็พอตัวนะครับ ทีนี้ ถ้าเราไปอ้างอิงจากฤดูกาลที่แล้วนะครับอ้างอิงจากฤดูกาลที่แล้วเนี่ย เอ่อ มิลวอลเนี่ยจบอันดับแปดนะครับมีหกสิบหกแต้ม มิดเดิลสเบอร์จบอันดับสิบมีหกสิบสี่แต้มก็ยังเป็นเกรดบอลที่ใกล้เคียงกันนะครับ มิลวอลเล่นในบ้านเนี่ยโหย โดยเฉพาะท้ายฤดูกาลเนี่ยชนะ ห้า เกมรวดเลยนะครับ เกมในบ้านเนี่ยนะครับ มิลวอลยี่สิบสาม เกมชนะ สิบสอง เสมอ สี่ แพ้ เจ็ด นะครับ ก็แสดงว่าช่วงแรกๆเนี่ยไม่ไหวครับ เพราะว่า รวม สิบสอง เกมชนะใช่ไหม แต่มาเก็บได้ใน ห้า เกมสุดท้ายอ่ะ เพราะฉะนั้น มิลวอลก็ ไฟไม่หล่นก้นมันก็ไม่ไม่ไม่เร่งอ่ะนะครับ ในขณะที่สิงห์แดงมิดเดิลสเบอร์เล่นเกมนอกบ้านไม่ค่อยดีครับ แพ้ถึง สิบสอง เกมนะครับ <coughs> ชนะ เจ็ด เสมอ สี่ นะ แต่บอลคู่นี้มันสูสีอ่ะ แล้วดู rate ราคาของมิลวอลก็เหมือนมันกล้าๆกลัวๆนะ เออ ผมว่าคู่นี้น่าจบเสมอนะครับ น่าจบเสมอ คู่นี้ขอไปที่สิงห์แดงมิดเดิลสเบอร์นะครับ จะลองที่ปอได้ เก้าห้า หรือจะลองที่ครึ่งลูกได้ หกแปด ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ อ่า อันนี้ทัศนะผมนะ เพื่อนๆก็เห็นเหมือนเห็นต่างได้นะครับ อ่า นี่อยู่มิดเดิลสเบอร์นะครับ <coughs> ทีนี้ไปคู่ เปสตันน็อตเอ็นจะเจอกับสุนัขจิ้งจอกเลสเตอร์ซิตี้นะครับ <laughs> เลสเตอร์ดูว่า จะแกร่งขนาดไหนครับ เมื่อตกลงมาในศึกแชมเปี้ยนชิพเนี่ย เป็นพระเอกตลอดครับ แล้วก็ ในเกมแรกนะครับ ในเกมแรกก็ต้องบอกว่าเลสเตอร์นะครับ ก็ สามารถนะครับเฉือนเอาชนะ เจ้านกข้าวแมวนะครับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ไป สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ มี สาม แต้มนะครับ ตอนนี้ก็ลุ้น ลุ้นแน่แหละครับวันนี้ ในขณะที่เปรสตันนะครับ เปรสตันนัดแรกไม่ดีแน่เลย นะ เปรสตันนัดแรกเสมอมานะครับบุกไปเสมอควีนส์ปาร์คเรนเจอร์มา หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ บุกไปเสมอที่ลอฟตัสโรดนะครับ หนึ่งหนึ่ง <coughs> วันนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านนะครับ ก็แน่นอนละครับ ยังไงชื่อชั้นของเลสเตอร์มันก็ดีกว่า ทำให้วันนี้ บุกมาต่อนะครับ ราคาเปิดแรกเนี่ยให้เลสเตอร์บุกมาต่อที่ปอลบสิบได้ เก้าสิบ นะครับ แล้วก็พุ่งพรวดไปที่ครึ่งลบห้าเลยครับตอนนี้นะครับ เอ่อ แต่ครึ่งลูกของทางเลสเตอร์มัน ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เอ่อ หน้าปอทีแรก ก็ไม่ค่อยสวยนะ <coughs> ไม่ค่อยสวยแต่ว่า ดูจาก rate ของไอ้เจ้าเปสตันน่ะ มันสู้ไม่ได้อะมันจ่าย สาม กว่า สาม ทะลุนะครับ เปอร์เซ็นต์ตอนนี้อยู่เลสเตอร์ หกสิบสอง อยู่เปสตัน สามสิบแปด นะครับ <coughs> ทีนี้ ถ้าไปดูสถิติการเจอกันเนาะเปสตัน อืม เอาลีกครับออกด้วยครับ เจอกันเฉพาะในลีกแชมเปี้ยนชิพนะครับ เจ็ด เกมนะครับ เปสตันเปิดบ้านเจอกับเลสเตอร์ ไม่เคยเอาชนะได้เลยครับ เสมอ สี่ แล้วก็แพ้ สาม นะครับ เจ็ด เกมเนี่ย ยิงเลสเตอร์ได้ สาม ประตูครับ แล้วก็ทั้ง สาม สาม เกมที่ยิงได้เป็นเสมอ หนึ่งหนึ่ง ทั้ง สาม เกมเลยนะครับ อืม โอ้โห เปสตันนี่มาแบบ อืม แปลกๆอ่ะ แปลกๆนะ เปสตันมัน มัน มันดูเป็นรอง รองค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าวันนี้เลสเตอร์ดู ต่อแบบเหมือนไม่ค่อยกล้าต่อครับ แล้วก็ตอนเนี้ย ราคาหน้าปอเนี่ยยังได้ตั้ง แปดหนึ่ง ด้วยนะครับ อืม เลสเตอร์เนี่ยยังต่อปอได้ แปดหนึ่ง นะ <coughs> ครึ่งลูกได้เต็มเสีย แปดแปด นะครับ ผมว่าเลสเตอร์ไม่ดีพอแล้วกันนะ คู่นี้ขอ ขอเลือกที่จะลองเปสตันนะครับ ขอเลือกที่จะลองเปสตันแล้วกัน น่าจะไม่ถูกใจหลายท่านนะ แต่ว่า ผมก็มองว่าราคามันดู เอ๊ะ เลสเตอร์มันดูน่าจะดีกว่านี้นะครับ แต่ว่า กับราคาที่ออกมา อ่ะ เดี๋ยวขอดู เปสตันฤดูกาลที่แล้วเป็นยังไงนะครับ เปสตันฤดูกาลที่แล้วก็ไม่ดีนะ จบในอันดับที่ ยี่สิบ นะครับ หนีตกชั้นน่ะ เออ หนีตกชั้นเนี่ย ยิ่งไป เอ่อ เพิ่ม ความแปลกใจให้อีกนะ ว่าเปสตันมันอยู่ในฟอร์มที่ไม่ดีอ่ะ แล้วก็รับทีมอย่างเลสเตอร์ แต่ปรากฏว่าเลสเตอร์เนี่ยมันต่อแค่หน้าปอเอง อืม ผลงานในบ้านของเปสตันเป็นยังไง เดี๋ยวดูนะครับ เนี่ย ผลงานในบ้านของเปสตันก็ไม่ดีอ่ะ เอาชนะได้แค่ เจ็ด เกม เสมอ สิบสอง อ๋อ แต่มันแพ้น้อยไง เกมในบ้านเปสตันเนี่ยแพ้แค่ สี่ เกมนะครับ ชนะ เจ็ด เสมอ สิบสอง นะครับ อืม ขออยู่เปสตันอ่ะ อ่ะ คู่นี้ดูเหมือนราคามันไม่เป็นใจให้กับเลสเตอร์เลยนะครับ ขอลองเปสตันไปที่ครึ่งลูก แปดสอง เลยดีกว่านะ อ่ะ นะ เหลืออีกกี่คู่ครับ เหลือสวอนซี โอ้ เหลือสามคู่นะ ไปดูสวอนซีครับ หงขาวสวอนซีจะเปิดบ้านรับการเยือนของดาบคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนี่ โอ้โห เรียกว่าออกสตาร์ทได้อย่างย่ำแย่เอามากๆนะครับ ทั้งๆที่ฤดูกาลที่แล้วเนี่ย พวกเขาเนี่ย เอ่อ ได้เล่นเพย์ออฟนะครับ ขนาดเก็บได้ เก้าสิบ แต้มนะ ไม่ได้เลื่อนนะครับ เพราะว่ายุงทองลีดยูไนเต็ดกับเบอร์ลี่เนี่ย เขาเก็บได้คนละร้อยแต้มเท่ากัน ต่างกันที่ประตูได้เสียนะครับ ลีดมี หกสิบห้า บวก หกสิบห้า นะครับ เบอร์ลี่บวก ห้าสิบสาม นะครับ เชฟยูได้ เก้าสิบ แต้ม ไม่เพียงพอต่อการเลื่อนชั้นนะครับ แล้วก็พอเพย์ออฟก็ไปไม่ถึงฝั่งฝันนะครับ กลายเป็นแมวดำซันเดอร์แลนด์ที่ขวาคว้าตั๋วใบสุดท้ายขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกนะครับ อืมวันนี้ <laughs> ราคานี่อยู่ไหนอยู่กันเลยนะครับลบสิบนะราคาล่าสุดเนี่ย แล้วก็เปอร์เซ็นต์ของเชฟยูตอนนี้ห้าสิบเจ็ดของเจ้าถิ่นหงขาวสวอนซีสี่สิบสามนะครับ บอลดูก้ำกึ่งสูสีนะแต่ว่า ถ้าเราจะมองไปที่ มาตรฐานของทีมในพักหลังๆอะเชฟยูมันก็ดีกว่าสวอนซีอยู่แล้วนะครับ เเดี๋ยวดูก่อนนะ นัดแรกสวอนซีนะครับบุกไปแพ้มิดเดิลสเบอร์นะครับ ศูนย์หนึ่ง นะ ในขณะที่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนี่ล็อกถล่มมากครับ เล่นใน รู้สึกจะเป็นบาร์มอนเลนบ้านของพวกเขาเนี่ย แพ้ <coughs> เละเทะให้กับบริสตอลซิตี้ไปถึงหนึ่งประตูต่อสี่นะครับ วันนี้ หลายฝ่ายก็อาจจะมองว่าเฮ้ยเชฟยูมันมันน่าจะกลับมาได้นะมันไม่น่าแพ้เป็นนัดที่สองติดต่อกันนะครับ แต่ว่าลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้ใช่ไหม <coughs> ทีนี้ ถ้าไปดูผลงานในฤดูกาลที่แล้วนะไปดูหงขาวสวอนซีกับเกมในบ้านนะครับ สวอนซีในบ้านไม่ดีเหรอเดี๋ยวผมดูก่อน ในบ้านสวอนซียี่สิบสามเกมชนะสิบเสมอหกแพ้เจ็ดก็พอก้อมแก้มอยู่นะครับก็พอก้อมแก้มอยู่ แต่ว่าผลงานของดาบคู่เล่นเกมเยือนฤดูกาลที่แล้วต้องบอกว่าดีมากครับแต่ว่า มาฤดูกาลนี้ออกสตาร์ทเนี่ย ไม่ไหวไงเออออกสตาร์ทไม่ไหวอ่ะ แล้วก็เดี๋ยว ฟุตบอลถ้วยแกก็ลงเตะไปแล้วนะดูว่าเดี๋ยวนะผม ผลเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมดูก่อน นะ เชฟยูไนเต็ดแพ้ด้วยนะครับเท่ากับว่า ออกสตาร์ทนัด หนึ่งนัดในลีกก็แพ้ แล้วก็เล่นในลีกคัพก็แพ้ครับโอ้โหวันนี้เนี่ย ก็ต้องเอาใจช่วยทีเดียวครับว่า ทางฝั่งของเชฟยูเนี่ยมันมันมันจะกลับมาได้ไหมแต่ผมถ้าให้ผมเลือกนะ ผมยังเชียร์เชฟยูอ่ะยังคิดว่ามัน อืมถ้าแพ้เป็นนัดที่สามติดนี่มีมีอาการโดนตะเพิดนะ <laughs> ผู้จัดการทีมอ่ะ เออ ไม่ไหวอ่ะเออเพราะงั้นเนี่ยกัดฟันอยู่เชฟยูนะครับ เสมอได้เก้าแปดนะครับหรือจะลองที่ ปอได้หกเจ็ดก็ว่ากันไปนะครับคู่นี้ขออยู่ที่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับ <coughs> คู่ถัดไปก็ในเมืองเชฟฟิลด์เหมือนกันนะครับ เจ้านกคูกเชฟฟิลด์เวนส์เดย์นะครับ จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของช่างปั้นหม้อสโต๊กซิตี้นะครับ ก็คู่นี้ให้สโต๊กบุกมาต่อที่หน้าปอปานะ เออ เปิดแรกเนี่ยเปิดมาที่ครึ่งลบสิบ ตอนนี้เหลือปอลบสิบครับสำหรับสโต๊กนะ ก็แน่นอนครับกล้าบุกมาต่ออย่างนี้กระแสก็ลองไปที่เจ้าบ้านเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อยู่สโต๊ก สามสิบเก้า นะครับ เรทสโต๊ก อ่า เรทเชฟยูไม่ค่อยดีอ่ะ อืม เรทเชฟยูไม่ค่อยดีครับ <coughs> มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ เดี๋ยวดูก่อน <coughs> เสียงก็เริ่มหาย แต่ไม่ไอก็ดีหน่อยนะครับ อ๋อ สโต๊กมันอยู่ที่สองครับ นะ นัดแรกก็เปิดบ้านเอาชนะดาร์บี้ไป สามประตูต่อหนึ่งนะครับ ในขณะที่ทางฝั่งของเชฟฟิลด์เวนส์เดย์นะครับ นัดแรกก็แพ้ครับนะ บุกไปแพ้สุนัขจิ้งจอกเลสเตอร์ซิตี้ไป หนึ่งประตูต่อสองไง อ่า แต่ว่า <coughs> วันเนี้ย ได้กลับมาเล่นในบ้านครับ ผมก็ยังมองว่ามัน มันยังมีลูกฮึดอะ กับ กับลีกแชมเปี้ยนชิพอะ ไอ้ แล้วมันเป็นทีมที่ไม่ใช่เล็กด้วยนะครับ อืม ได้กลับมาเล่นต่อหน้าแฟนบอลอาจจะอาศัยลูกฮึด ยื้อเอาแต้มจนได้นะ ผมมองว่าอย่างนั้นนะ ทีนี้ <coughs> ถ้าไปดูสถิติการเจอกันเนาะ สถิติการเจอกันนะครับ ในลีกแชมเปี้ยนชิพเนี่ยนะครับ ทั้งหมด แปด ครั้งนะครับ มา แปด ครั้งเชฟฟิลด์เวนส์เดย์เอาชนะได้ สอง เสมอ ห้า และแพ้เพียงแค่เกมเดียวนะครับ เกมที่แพ้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้า เลยนะครับ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะ ยี่สิบ ปีที่แล้วครับ หลังจากนั้นเป็นต้นมาเชฟเวนไม่เคยแพ้สโต๊กอีกเลยนะครับ ก็น่าจะชัดเจนนะ ผมก็มองว่าใจก็ชอบทางฝั่งของเชฟเวนอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ไปดูสถิติของฤดูกาลที่แล้วนะครับ เชฟเวนฤดูกาลที่แล้วจบอันดับที่ สิบสอง มี ห้าสิบแปด นะครับ ในขณะที่ทางฝั่งของสโต๊กนะครับ เอ่อ สโต๊กนี่จบอันดับ สิบแปด นะครับ เกือบตกชั้นน่ะ มี ห้าสิบเอ็ด นะครับ ลูตันมี สี่สิบเก้า นะครับ อืม <coughs> เชฟเว้นเล่นในบ้านไม่ดีนะ ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเป็นรองบ๊วยเลยนะครับ เล่นในบ้านเนี่ยชนะ หก เสมอ แปด แล้วก็แพ้ เก้า นะครับ ในขณะที่ สโต๊กเล่นเกมเยือนก็แย่พอกันนะครับ แพ้ถึง สิบสาม เสมอ หก แล้วก็ชนะได้แค่ สี่ เกม ผมไปเชฟเว้นครับ เออ ผมไปเชฟเว้นอะคู่นี้ แปลกไม่แปลกไม่รู้อะ แต่ผมไปเชฟเว้นนะครับ ลองไปที่ปอเก้าเจ็ดหรือครึ่งเจ็ดสองนี่แหละ อ่ะ ดูนะ อ่า นะครับ คู่สุดท้ายนะครับ คู่สุดท้ายเป็นแตนอารวาสวัตฟอร์ด เปิดบ้านเจอกับ ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ นะครับ โอ้ คู่นี้ให้วัตฟอร์ดต่อยืนที่ครึ่งลบห้าเลยนะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่วัตฟอร์ด หกสิบ อยู่ ควีนส์ปาร์คเนี่ย สี่สิบ นะครับ rate ครึ่งลูกของทางฝั่งวัตฟอร์ดเนี่ย จะว่าสวยมันก็ไม่สวยนะ เออ จะว่าสวยมันก็ไม่สวยนะ แต่ว่ามันต่อ ถ้ามันกล้าต่อถึงครึ่งลูกก็แสดงว่ามันก็ต้องดีกว่าระดับหนึ่งอะนะครับ ไหนขอไปดูฟอร์มดิ ควีนส์ปาร์คจบอันดับที่ สิบห้า นะครับ มี ห้าสิบหก แต้มนะ ในขณะที่วัตฟอร์ดจบอันดับที่ สิบสี่ ครับ มี ห้าสิบเจ็ด แต้ม แต้มต่างกันแต้มเดียวนะครับ ดูผลงานในบ้านก่อนนะครับ ผลงานในบ้านของทางฝั่งวัตฟอร์ดนะครับ ยี่สิบสาม เกม ชนะ สิบสอง เสมอ สี่ แพ้ เจ็ด นะครับ ในขณะที่ ควีนส์ปาร์ค เล่นเกมเยือนเนี่ย โอ้โห มาเป็นอันดับ หก เลยครับ ชนะ เจ็ด เสมอ หก แพ้ สิบ นะครับ อืม คู่นี้การเจอกันเป็นยังไง คู่นี้เตะกันในแชมเปี้ยนชิพที่บ้านของวัตฟอร์ด สิบเอ็ด เกมนะครับ วัตฟอร์ดชนะ ห้า เสมอ สอง แล้วก็แพ้ สี่ นะครับ เออ โอ้โห ใน หก ครั้งล่าสุดที่เจอกันเนี่ย วัตฟอร์ดเอาชนะได้แค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วก็อีก ห้า นัดที่เหลือเนี่ยเป็นเสมอ สอง นะครับ แล้วก็ ควีนส์ปาร์ค ชนะไป สาม นะ <laughs> ค่อนข้างสูสี ค่อนข้างสูสีนะครับ แล้วก็ <coughs> มองว่า อืม ลองได้ลุ้นกว่า อืม ลองได้ลุ้นกว่านะครับ คู่นี้ขอลอง ควีนส์ปาร์ค นะครับ ขอลอง ควีนส์ปาร์ค ไปที่ครึ่งลูกได้เก้านะ อ่ะ ขอลอง ควีนส์ปาร์ค แล้วกันนะครับ ครึ่งลูกได้เก้า อ่า เรียบร้อยครับ สำหรับในล็อตที่สองนะครับ ล็อตที่สองของศึกแชมเปี้ยนชิพนะครับ หลายท่านบอกว่า โอ้โห นะฤดูกาลนี้นะ อัพข้อมูลรัวๆ ใช่ไหม <laughs> ก็ต่างฝ่ายต่างชอบกันหลายหลายลีกอะนะครับ แล้วก็ผมก็ไล่พอไล่ทำได้นะครับ คือจริงๆ ถ้ามันมาทำในช่วงหัวค่ำทีเดียวมันทำให้ไม่ทันหรอก มันก็จะทยอยทำให้แล้วกันนะครับ ทีนี้ลองไปดูสกอร์ล่าสุดสิ <laughs> สี่สิบเอ็ด นาทีในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับ แอสตันวิลล่ายังเสมอกับนิวคาสเซิลอยู่ ศูนย์ศูนย์ นะครับ ในแชมเปี้ยนชิพ โอ้ย ดาร์บี้ผมโดนอีกแล้วครับ ดาร์บี้เป็นฝ่ายตามหลังโคเวนทรีหนึ่งประตูต่อสองนะครับ ปอร์ตสมัธตามหลังนอริช ศูนย์สอง แล้วก็เล็กซ์แฮมตามหลังเวสต์บอม ศูนย์หนึ่ง นะครับ โอ้ ดาร์บี้ผมดูท่ามีปัญหาซะแล้วนะครับ อ่ะก็ยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้กันด้วยนะครับส่วนท่านไหนอยากจะสนับสนุนกันให้มีเนื้อหาดีๆนะครับก็สนับสนุนกันได้ไม่ว่าจะเป็นทาง Super Thanks นะครับหรือสามารถช่วยเหลือผ่านการสมัครสมาชิกเพื่อรับทัศนะรายเดือนในที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ ทีเด็ดน้ามูนะครับ ที ดี อี ที เอ็น เอ เอ็ม โอ โอ นะครับทีเด็ดน้ามูนะประมาณนี้ประมาณนี้นะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับเราพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ